ยินดีสำหรับทุกคนนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมา รับทุนการศึกษาเพื่อที่จะไปจุนเจือให้เราได้ใช้ความรู้ความสามารถ ในการศึกษาต่อแล้วก็เดินสู่เป้าหมายในอนาคตด้วยความสำเร็จ ยกมือนะครับหากว่าในที่นี้มีใครไม่ต้องการรับทุน ที่จะแจกในวันนี้กรุณายกมือ ไม่มีนะทุกคนอยากจะได้รับทุนนะครับทุนการศึกษาที่ให้ในวันนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากมาย นะครับแต่ว่าทุกคนรู้จำนวนเงินแล้วใช่ไหมครับว่าจะได้รับเท่าไหร่ นะครับคนละ หกพัน บาทใช่ไหมโอเคครับผมเพิ่มให้ หกพัน บาท นะครับแต่ขอแลก ปลายจมูก นะครับตัดปลายจมูกให้ผม แล้วผมจะเพิ่มเงินให้ หกพัน บาทมีใครแลกไหม ไม่มีนะโอเค ผมขอเพิ่มให้จาก หกพัน บาทเป็นอีก หนึ่งหมื่น บาทแลกกับนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้ก็ได้ มีใครต้องการที่จะแลกไหมนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้ตัวเองกับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่มีนะครับทุกคนไม่ยอมที่จะแลกยิ่งเป็นมือทั้งมือเป็นแขนนะครับหรือว่าเป็นใบหูหรือว่าเป็นอวัยวะอื่นๆนะครับ เงินเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะซื้อได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้รู้ว่าเงินที่รับไปเนี่ยเป็นทุนการศึกษาเมื่อเปรียบเทียบกับมูลค่าของอวัยวะของเราแต่ละชิ้นแล้วเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลย ทุนการศึกษาที่คุณจะรับวันนี้เนี่ยนะครับ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลาง เป็นตัวกลางมอบให้จากเงินซะกาตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งผ่านพี่น้องมุสลิมมาให้กับพวกเรา แต่ส่งมาที่หลัง นะครับหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้ประทานชีวิตให้แก่เรา แล้วก็ให้เราโตขึ้นมาจนมีแขนมีขามีอวัยวะมีสติปัญญาจนเราสามารถเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นพื้นฐานที่จะส่งเราไปสู่อนาคตที่ดีงามในภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อใครได้รับทุนการศึกษา นะครับไปช่วยจุนเจือ ก็ขอให้เราสำนึกถึงบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับที่พระองค์ได้วางหลักการซะกาตเอาไว้และส่งผลดีต่อเราให้เราได้รับทุนการศึกษาในวันนี้ ประการแรกเลยต้องขอบคุณอัลลอฮ์ก่อน ได้รับสิ่งดีงาม นะครับกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เป็นการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เราเป็นบ่าวผู้กตัญญู นะครับแล้วก็ตราบใดที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ นะครับก็ขอให้เรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้ส่งประทาน ชีวิตให้กับเราประทานอวัยวะร่างกายให้กับเรา นะครับถ้าหากว่าเราจะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณสำหรับใครสักคนที่ให้อะไรเรามา เรากล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็ยกมือ แสดงอาการขอบคุณ นะครับเราจะไม่สามารถที่จะแยกมือออกจากการแสดงการขอบคุณหรือพูดคำอื่นได้เลยนอกจากคำว่าขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับถ้าหากว่าเราคำนึงถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ให้อากาศแก่เรา นะครับถ้าหากว่าเรายังมีชีวิตแสดงว่าอัลลอฮฺยังให้อากาศแก่เราให้ชีวิตแก่เรา ถ้าเราต้องกล่าวคำว่าขอบคุณยกมือไหว้หรือขอบคุณนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่มีเวลาทำอะไรพูดอะไรเลยนอกจากคำว่า ขอบคุณ นะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแค่กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็ละหมาดเพื่อเป็นการแสดงความรู้คุณแสดงความกตัญญูต่อพระองค์ ความกตัญญู เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเจริญของมนุษย์ นะครับยิ่งเฉพาะคนจีนนะครับเขาถือว่าบุญคุณต้องทดแทน แต่เราไม่พูดถึงคำพังเพยต่อไปที่บอกว่าหนี้แค้นต้องชำระซึ่งมันขัดต่อหลักการอิสลามเรานะครับเพราะว่าเราต้องให้อภัยแต่บุญคุณเนี่ยต้องทดแทน นะครับเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง เรารู้ว่าอัลลอฮ์นี่มีอยู่เราเชื่อว่าอัลลอฮ์มีอยู่แต่หลายคนเนี่ยนะครับไม่รู้จักคุณสมบัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รู้จักพระนามของพระองค์ อัลลอฮ์มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคืออัชชะกูร อัชชะกูรหมายถึงอะไรอัลลอฮ์ทรง appreciate appreciate หมายถึงอะไรหมายถึงอัลลอฮ์เนี่ยทรง ซาบซึ้ง นะครับเห็นคุณค่าในสิ่งที่เมื่ออัลลอฮ์ใช้ให้แล้วเนี่ยนะครับบ่าวกระทำแล้วพระองค์ก็จะตอบแทนนี่คืออัชชะกูร นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์มีคุณสมบัติอย่างนี้พระองค์ก็ประทานคุณสมบัติแห่งอัชชะกูรเนี่ยนะครับให้แก่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งคนและสัตว์ เพื่อให้มนุษย์และก็สัตว์เนี่ยนะครับได้แสดงคุณสมบัติแห่งการขอบคุณ นะครับตัวอย่างในเรื่องนี้เราเห็นได้ชัดแม้แต่ในสัตว์เนี่ยเราก็เจอ สุนัขพูดคำว่าขอบคุณไม่เป็น นะครับมันพูดไม่ได้แต่ว่าสุนัขเนี่ยมันแสดงความกตัญญูรู้คุณออกมา เมื่อคนเลี้ยงหรือเจ้าของเนี่ยมันกลับมา มันแสดงอาการดีใจนะครับกระดิกหูชูหาง แล้วก็บางครั้งถ้าหากว่าคนเลี้ยงมันผู้มีพระคุณกับมันเนี่ยนะครับ ได้รับอันตราย มันจะเข้าไปช่วยปกป้องบางครั้งถึงกับยอมสละชีวิตเพื่อแสดงอาการ แสดงความกตัญญูออกมา มนุษย์เราก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นพ่อคุณแม่ของเราถึงได้สอนให้เรากล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ทดแทนคุณกตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีคือการทดแทนคุณเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเป็นคนแล้ว คุณสมบัติอันนี้เนี่ยนะครับเราต้องมีอยู่ในตัวแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครมีคุณสมบัติอย่างนี้นะครับถ้าหากว่า พระองค์ไม่ให้เราขาดแคลนอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมีคนมาหยิบยื่นให้กับเราเพื่อให้เราได้มีโอกาสนำเอาคุณสมบัติแห่งความกตัญญูรู้คุณเนี่ยนะครับมาแสดงออกเพื่อเป็นการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้สูงส่ง ยิ่งเราแสดงความกตัญญูกตเวทีมากๆนะครับมันเป็นคุณสมบัติที่จะนำพาเรา เข้าไปใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจงตระหนักนะครับว่าตอนใดที่เรามีชีวิต มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีอวัยวะที่ครบถ้วน หน้าที่ของเรานะครับก็คือ การตอบแทนบุญคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่าพระองค์เป็นผู้ที่ทรงมีอยู่เหลือหลาย พระองค์ไม่ต้องการอะไรจากเราหรอกนะครับแต่ว่าพระองค์ต้องการให้เราทดแทนบุญคุณของพระองค์โดยการช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ที่ไม่มีโอกาสเหมือนอย่างเรา นะครับด้วยการหยิบยื่น นะครับการหยิบยื่นหรือการให้บางครั้งเป็นหน้าที่บางครั้งเป็นความสมัครใจ ยกตัวอย่างนะครับเช่นเมื่อเราเป็นผู้รับผิดชอบครอบครัว นะครับการให้แก่ สมาชิกในครอบครัวอันนี้ถือว่าเป็นวาญิบ เป็นหน้าที่ที่เราจะละเลยไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ทางศาสนา ที่เราต้องไปตอบต่อสุภาลา นะครับถ้าหากว่าเรามี นะครับพอเหลือบ้างก็โอเคก็ให้แก่คนอื่นด้วยความสมัครใจอันนี้ไม่บังคับมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ให้มากก็สุดแล้วแต่ความสมัครใจของเราอันนี้เราเรียกว่าซอดะกอฮ์ นะครับใครยิ่งทำซอดะกอฮ์มากๆนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับจะให้เขาปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าการซอดะกอฮ์เนี่ยมันเป็นการขัดเกลาจิตวิญญาณของเราให้สะอาดหมดจดจากมลทินแห่งความตระหนี่ เพราะว่าเราเริ่มมีความตระหนี่เมื่อเราโตขึ้น ตอนเล็กๆนะครับเราเป็นทารก เราไม่เคยขออะไรเลยแต่มีคนหยิบยื่นให้เรา ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะวิญญาณของเราในตอนเป็นทารกเนี่ยมันสะอาดหมดจดอัลลอฮ์จึงส่งมือหลายมือมาคอยปกป้องคุ้มครอง เราไม่เคยร้องขอทอฟฟี่ช็อกโกแลตไอศกรีมจากใครเลยแต่เมื่อมีใครมาอุ้มเราตอนเป็นทารกเขาก็จะหยิบยื่นให้ เห็นไหมครับเราไม่เคยร้องขอเลยแต่พอเราโตขึ้นมาเราอยากได้ อยากได้นู่นอยากได้นี่ ได้มาแล้วหวงแหน เราสังเกตนะพอเด็กโตขึ้นใช่ไหมครับ พอมีคนซื้อของให้จะเป็นของกินหรือของเล่น นะครับคนซื้อบอกว่าแบ่งให้เพื่อนแบ่งให้น้องบ้างเล่นด้วยกัน กับหวงแหน พอยิ่งโตยิ่งอยากได้มากขึ้นและพอทำงานนะครับรู้สึกเหนื่อยก็ยิ่งหวงแหนมากขึ้นเพราะถือว่าตัวเองทำงานแล้วไม่อยากให้เงินคนอื่นเราทำงานเหนื่อยทำไมอ่ะแล้วต้องให้คนอื่นยิ่งให้ก็ยิ่งลดน้อยลงนะครับนี่ความตระหนี่ทีเหนียวเนี่ยนะครับมันก็เข้ามาเรื่อยๆกลายเป็นมลทินเกาะกินจิตใจ แล้วเมื่อมลทินมันเกาะกินจิตใจแล้วเนี่ยนะครับมันจะตามมาด้วยแพ็กเกจความโลภ ความอิจฉาริษยาคนอื่นที่มีเหมือนเรามีมากกว่าเรา เหยียดหยามคนอื่นที่มีน้อยกว่าเรามันจะเป็นโรคทางจิตใจนะครับที่โรงพยาบาลไม่สามารถรักษาได้แต่ศาสนาเนี่ยรักษาโดยการบอกให้เราเนี่ยหมั่นทำซอดาเกาะห์ นะครับ เราไม่มีสตางค์ถามว่าทำซอดาเกาะห์ได้ไหม ได้ นะครับซอดาเกาะห์ที่ทำได้หลากหลายวิธีมีหะดีษหนึ่งนะครับท่านบิวซัมเนี่ยบอกว่าเมื่อเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าตอนนี้ทุกคนตื่นแล้วนะเมื่อเราตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับร่างกายทุกส่วนกระดูกทุกข้อเนี่ยมีซอดาเกาะห์อยู่ หลายคนบอกอ้าวแล้วจะทำซอดาเกาะห์ยังไงอะสตังค์ไม่มีนะครับนบีสอนว่าถ้าจะทำซอดาเกาะห์กล่าวสิครับซุบฮานัลลอฮ์เป็นซอดาเกาะห์ อัลฮัมดุลิลลาห์เป็นซอดาเกาะห์ อัลลอฮุอักบัรเป็นซอดาเกาะห์ นะครับการชักชวนคนอื่นให้ทำดีเป็นซอดาเกาะห์ การห้ามปรามคนอื่นไม่ให้ทำความชั่วเป็นซอดาเกาะห์ ยิ้มก็เป็นซอดาเกาะห์ การให้คำแนะนำที่ดีกับคนอื่นก็เป็นซอดาเกาะห์ นะครับการช่วยเหลือยกของนะครับขึ้นยานพาหนะให้แก่คนอื่นก็เป็นซอดาเกาะห์นะครับเราทำซอดาเกาะห์ได้หลากหลายวิธีนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากกับน้องๆลูกๆหลานๆนะครับในที่นี้เนี่ยนะครับวัยเป็นหลานผมได้ละนะครับก็บอกให้รู้นะครับว่า เมื่อเราได้รับทุนการศึกษามา เพื่อไปต่อยอด นะครับประกอบกับความสามารถแขนขาต่างๆที่เราให้เรามานะครับเราต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลา นะครับบางครั้งแขนขา เพราะเราอาจจะเจ็บปวด บางคนปวดหัวบน นะครับแต่ขอให้คำนึงในแง่ดีบ้าง นะครับว่ายังดีที่เรามีหัวให้ปวด ถ้าปวดหัวให้คำนึงถึงความดีว่าเอ้ยยังดีที่มีหัวให้ปวด ถ้าหากว่าเจ็บแขนอัลฮัมดุลิลละห์ยังดีที่มีแขนให้เราเจ็บนะครับสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มานั้นดีสำหรับเราเสมอทั้งไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้าย เรื่องดีพระองค์ ให้กับเรามาเพื่อให้เราได้กตัญญูต่อพระคุณ ความเจ็บปวดเคราะห์กรรมต่างๆที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นกับเราเป็นการเตือนเราให้นึกถึงพระองค์ที่ทรงประทานสิ่งต่างๆมาให้กับเราเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ นะครับฝากเอาไว้ในตอนท้ายนะครับว่า ไม่ว่าจะดีหรือร้าย นะครับ ให้กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์เสมอ นะครับได้ประโยชน์ทั้งในยามดียามร้าย ถ้าหากว่าเราได้รับสิ่งดีๆขอบคุณอัลลอฮ์ นะครับด้วยการกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ แบ่งปันแต่การขอบคุณอัลลอฮ์ที่ดีที่สุดคือการละหมาด มันเป็นสัญลักษณ์ของความกตัญญูต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับถ้าหากว่าเจอเรื่องร้ายๆนะครับก็อดทน ละหมาด ขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์พูดง่ายๆก็คือชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับอย่าทิ้งละหมาดนะครับแล้วก็ฝากเอาไว้นะครับว่า หลังจากนี้เมื่อเราก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับ เป็นคนที่มีรายได้แล้วหลังจากจบการศึกษามีงานมีการทำ อย่าลืม นึกถึงคนอื่นที่ด้อยโอกาส เอาใกล้ตัวเราก่อนนบีสอนอย่างนั้นนะครับครอบครัวเราพี่น้องเราญาติเราแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นยิ่งเราให้ท่านนบีมุสลิมบอกเอาไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวไว้ในคัมภีร์กุรอานว่าใครยิ่งให้ อัลลอฮฺจะยิ่งเพิ่มพูนให้ นะครับให้เขาได้มีริสกีมากขึ้น ฝากเอาไว้นะครับสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท้ายนี้นะครับให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับได้ใช้เงินทุนการศึกษาแม้ว่ามันจะน้อยแต่ขอให้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะมันเป็นเงินซะกาตอย่าไปใช้อิลุยฉุยแฉะ นะครับใช้ให้เต็มประสิทธิภาพของมันแล้วก็ใช้ด้วยความกตัญญูรู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานความสำเร็จให้แก่พวกเรานะครับในด้านการศึกษาแล้วก็ในด้านหน้าที่การงานที่เราจะได้รับหลังจากจบการศึกษาร็อบบะนาตะกับบัลมินนาดุอานะอินนะกันตัสซะมิลอาลีมวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์